ไก่หันแล้วทุกคนหันแล้วแจ้งแจ้งแล้วจังหัน โอ้มาให้ทุกคน ยิงนกเป้าก็มีถือชูงเลย โอ้เมนมากินมันต้นเลยทุกคน
อ่ะขอทักทายสบายดี และสวัสดีตอนเช้าๆทุกคน ป๊าดโต ยังมืดอยู่ทุกคน4ตี 4หรือว่า4 โมงเช้าตอนนี้ ติดโคมเสียโหกำลังจะไปลัดไก่ทุกคน ไปลัดไก่ลัดเนื้อมื้อเช้าก็เด้อ นอนหน้าทุกคน นอนหน้าเฝ้าเขา เขาแล้วหมดเลย ยังสองเจ้าสามเจ้าอยู่หน้าทงหน้านี่ กะ พานแก้วก็นอนเฝ้าเขา สองผู้แม่ <laughs> นี่เปิดไฟไม่มืดคืน ยังมืดอยู่เลยคนเดียวเฮ้ยมันมืดอยู่ ไอ้เท่ายังไม่ตื่นแต่นอนเลย กะเขามี อันชากแบตอยู่ ยืมห้องร้านเคย แบตสำรอง กับมื้อนี้ก็เราสิไปลัดไก่ทุกคน ลัดไก่ก็จอบเบิ่งแหวอันมีมานคู่มือนี่แหละมันลูดมันลุยไปช่องโตนึงกับ คือสิบ่มาคือดอกหมูก็ไปเบิ่งวันใหม่ทุกคน เอาไปลัดไก่แล้วก็หายิงก็เหาะยิงกระแตยิงนกยิงหนูได้มื้อนี้นะเก็บที่ได้ ผู้อื่นสิปั่นข้าวทุกคน กับมื้อนี้ก็ ปั่นข้าวเขาร้านเคย เดี๋ยวมื้อแรงนี่ ก็หนข้าวแล้วมื้ออื่นสิปั่นนะเกมปั่นมื้ออื่นก็สิได้ ถ่ายทุกคนได้เบิ่งอยู่ตอนปั่นของเจ้าของก็ เอาไปลัดไก่ตอนเช้าทุกคนลัดไก่ลงคอน เราจอดรถไว้มงเลยมงเลยเราจอดรถไว้มงเลยมงเลยแต่จอดไว้อยู่ไห้ไปแล้ว ขี่รถไปทุกคน ขี่รถไปจอดไว้ไห้นี่ก็หาเนี่ย ยางฟังเสียงไก่ขัน โอ้ดินทราย ดงยังไม่แจ้งทุกคน นอนดงยังไม่ทันแจ้งเลยนะยังมืด โคมก็มืดพอดีทุกคน ว่าจะขาดโคมหมด
โคมหมดแล้วทุกคน ยังทันแจ้งอยู่ เดี๋ยวถ้าฟังเสียงไก่หันทุกคน ฟังเสียงไก่หัน ไก่หันเอาจอบมาไปเลยทุกคน เอาจอบมาไปเลยจอบมาไปมันแจ้งเลยยิ่งไว้ใต้โคมได้ เจ็บแต่โผล่เลยนะคมเจ็บแต่ ยังโผล่ ใส่เกือบแตะไปใส่เกือบผ้าใบ ยังได้แจ้งอยู่ทุกคนเราฟังเสียงไก่หันก่อน ไก่หันแล้วทุกคนหันแล้วแจ้งแจ้งแล้วจังหัน ไก่ มันแจ้งก่อนทุกคนบินปึ้นไปสองสามตัว ไก่นี่หันแจ้งเลยจังหัน มันหกจอไปแล้วบินปึ้นไม่เสียดายเลย สองสามตัวทุกคน ยังหันอยู่เดี๋ยวนี้เขาจอบบ่ได้มันสายเลย เดี๋ยวก็ จอบมันก่อนจอบมันก่อน พี่ถือฉันทุกคน โอ้ยยิงไก่ ซ้ำนี่ก็มีถือบัวด้วย มันปูอะไรกันได้ไก่พลายดีโลปอด ไก่เป็นสิบเป็นเช้า ถือมันก็ตกแล้ววะเนาะ มอยก็ปวดอยู่ไม่ถือ ไปแล้ว มาแล้วมานี่ บทถือสองคน บทถือฉันทุกคนนะสองนัด ใกล้แม่ถึงมันยิง มันจะไก่แต่แจ้งแล้วมันจะเห็นคน เสียดายไก่หลายเลย มีหมานเลยเนาะ มือมันมีหมานที่ได้จะมีได้ เอาเลาะไปทางไห้ก็มาแจ้งละเล่นขึ้นละ เดี๋ยวเลาะไปทางไห้พานแก้ว หายิงเลาะมือ มึงแหวได้ หาบกข้องเลยทุกคนเลย บกข้องอยู่บนใดมันทื่อแล้วนะหมูมันสิบ่มาล้ำนอกจากตัวไม้ มันทื่อลุดเลยเด้ เดี๋ยวเราเลาะไปเรื่อยๆหำห้อยได้มันนี่นะนกปูปี้น้อยๆก็ฟอดแล้วมัน ทุกคนนกเป่าป่านกเป่าเต็มๆอยู่นะ อยู่งามไม่ร้อนนกเป่าทั้งมันนะ มีนกเป่าทั้งมันแล้วยังชอบได้ก็ มันแปลก หมู โกมาให้ทุกคน ยิงนกเป่าก็มีถือชูงเลยรอ โอ้ นกมันเซลอยู่เนาะ โกกใหญ่เท่าไหร่ มันสูงนะโกกมันนะ เสียงเซลอยู่ แล้วให้ไม้ปัดทุกคนนกเฮาทุกคน ก็ปูนอยู่มาให้นกกินนี่นะมันสูงลีโล นะหมูป่าเขามากินทุกคน น้อยมันนะ หมุนอยู่นี่ ฟอมันนะ หมูป่าเอามากินทุกคนนะหมุนอยู่นี่ หมูป่าเอามากินมาให้ เอาคืนนี่คืนวาดนี่เลยนะ แถวนี้แม่นมันน่ากินนะมันกินมาให้ทุกคน เหวไม่ถือหมูนี่ถือแล้วก็ลูดนะเองใช่ไหม ดูมาให้กองนะทุกคน ปลาดุดลายเลย หมูปลาดุดแต่อยู่กินไม้ อยู่ทั้งๆมันนก เป้านกปลาลายวุ่นอยู่นกนะ มันสูงทุกคน ขันขึ้นได้ขึ้นยิ่ง อย่าได้เด้ทุกคนนะ ปุ๊มันสีไม้นะ เห็นไหมทุกคนมันสีขี้ตมนะ เพียงเลื่อนนี่นะ เพลงแอวทุกคนมันสีขี้ตมนี่นะ ไอ้ใช่หมูตัวนี้ รับซี่ชอบ กินมันมาเนาะ น้องมากินไม้ทุกคน กินแล้วก็แม่โบกอยู่นี่ โอ้ความสูงความใหญ่ของกูมาให้นะเนาะ บนก็ทุกคนเป็นตาย่าน เนาะ มันแม่โบกกินมาให้แล้วกันนะหมูนะ เพียงเอวทุกคน มันสีไหมนะเพียงเอว ห้อยมันนะ แต่ห้อยหมูทั้งหมดเลย เดี๋ยวจะมาจอบทุกคนเดี๋ยวจะมาฝึก เนาะกูมาให้นะ กูให้ไง กูให้เท่า กองมันกินนะนกมันกินวุ่นเลยนะ นกเตะจะช่วย มันให้สูงเลยทุกคนเออ มาให้ซาน้อยทุกคนนะ มาให้ปาดก็มาให้ปาดนี่นะนกเขาตีไปได้ มันให้สูง นกนะปุ๊บ ลองยิงมึงนกเป่าบ้าเดียวเห็นแต่หน บ่ถือดอกระดับติดกองผู้จังถือเนี่ย เดี๋ยวจะมาฝึกมื้อหน้าก่อนทุกคน ฝึกเบิ่งหมู่ก่อนบ่ยิงได้สัตว์น้อย เดี๋ยวเฮา พยายามแหวไม้ก่อน หายิงแถวไห้นะ โอ้เม่นมากินมันต้นแล้วทุกคน เม่นกินมันต้นพันแก้วแล้ว ห้อยมันนะ ใหญ่เติบเลย กินคืนนี่ไม่ไหม้เลยซ้ำแจงเลยมั้ยจ๊ะ ห้อยเม่นแหละ แต่มันกินกิ้มใหญ่ๆเลยแม่นละเม่น กินเป็นกิ้มกิ้มแม่นละเม่น กินมาต้น เอาไปเยี่ยมเหวขี้แสนงลูดมันก็ ควัดน้ำมัน มาเห็นแหวลางมัน ถือมียักษ์มีถือลูดนี่ก็มันสำใจทุกคนเลยเบิ่งกับมันเห็ด ถ้ามันละมาคือมันถือสองลางผู้ ตัวไม้ก็มันโมมาเลย เฮาบ่ได้กลางเลยทุกคนเลยนะ เสียดายจังวะ โชว์เลย เห็นแล้วมันซ้ำใจโลด พออยู่ให้ได้ มือยามไปมีถือ สมอยแหวก็ถือแล้ว ถ้ามันละมาลำอีก โอ้ มีมานไปเลยเลยทุกคนเลยมันนี่ มด3-4นัดปู ทั้งไก่ทั้งนกเป้า ทั้งกระเหาะมีได้ไปเลยเลย มือมันมีได้ จักไล่กลับบัดนี้ สิฮือทุกคนดูคลิปบ่มานในเบิ่งเรื่อยๆเนาะ อดใจรอเด้อ รอไปเรื่อยๆ รอถ้ามันได้ทุกคน คำบ่ลงคำบ่มีคลิปลงให้ทุกคนได้เบิ่ง พอได้ยอดไลค์ยอดวิว มือใหม่สร้างใหม่ อยู่คือเพิ่น มันละคืออยู่บ่ถ้าเบิ่งก่อนทุกคน ฮ่า เป็นตาได้อยู่ดีมีได้ กลับก่อน ฮะกลับทุกคน มาตั้งแต่ตี 4เดี๋ยวนี้เป็นเวลาฮอด9 โมงแล้ว สมอย ยิ่งไปเลยก็มีถือ เหนือสลายเลยแซ่ๆนกกินมาให้มันทั้งไก่ มีพานเลยรอบนี้ สมอยเลยมีมานเลย หิวข้าวแล้วครับก่อน ฮะคลิปมีมานก็ฝากไว้เท่านี้ทุกคนเด้อ ขอบใจที่เฮามาเบิ่งมาชม มารอลุ้นน้ำพันแก้วตลอดมาขอบใจทุกคนโชคดี สวัสดีและสบายดี